เป็นหัวหน้าคนอย่าบริหารแบบ abstract การเป็นหัวหน้าแล้วมีความรู้นั้นถือเป็นเรื่องสำคัญ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือขยันเอาความรู้มา จนทำให้มีแนวคิดเต็มไปหมดมีหลาย framework จนทำให้การสื่อสารนั้นแตกแขนงไปได้หลายแง่มุม ซึ่งสิ่งสำคัญสำหรับคนเป็นหัวหน้าก็คือวันนี้คุณสอนงานสั่งงานคนเนี่ยคุณจะต้องพูดให้เขาเข้าใจ แต่หัวหน้าบางคนมัวแต่ทำตัว abstract คุยอะไรก็จับต้องได้ยากสื่อสารแล้วคนก็ไม่เข้าใจหลาย ๆ ครั้งก็คือชอบเน้นในเรื่องของการสื่อสารแบบ conceptual หรือก็คือแนวคิด ซึ่งเมื่อไหร่ที่เราเป็นคนที่สื่อสารแบบ conceptual เป็นแบบ abstract อย่างแรกเลยคือเขาจะงงก่อนเลย เพราะเขาไม่รู้ว่าสรุปแล้วเนี่ยไอ้คำเท่ๆที่พี่พูดออกมานั้นอ่ะมันต้องทำแบบไหนกันบ้าง อันที่ 2 ก็คือมันมีความรู้สึกไม่น่าเคารพและไม่น่าเชื่อถืออยู่ เพราะว่าความ abstract หรือ conceptual นั้นหลายครั้งมันไม่ไปสะท้อนกับความจริง ซึ่งการบริหารถ้ามันไม่หยิบเนื้องานจริง ๆ มาพูดเนี่ยมันก็จะทำให้คนทำงานไม่สามารถทำตามได้เช่นกัน และอย่างที่ 3 ก็คือบางครั้งมันดูสวยหรู แต่มันนำมาปฏิบัติจริงไม่ได้ เพราะมันไม่มีรายละเอียด การสื่อสารแบบ conceptual แบบ abstract หรือคือเป็นลักษณะของหลักการ บางครั้งมันไม่สามารถสร้างความเข้าใจให้คนอื่นได้ เพราะหลักการแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน ถ้าวันนี้เราสื่อสารโดยใช้คำว่าผมใช้หลักการในการประเมิน ผมใช้ concept นี้ในการประเมิน คุณต้องมีการชี้แจงให้กับทีมงานของคุณด้วยว่าหลักการที่ว่านั้นน่ะรายละเอียดของมันหมายถึงอะไรกันแน่ เราเป็นหัวหน้าเราเป็นผู้บริหารเราสื่อสารต้องชัดเจน อย่ามัวแต่ abstract เกินไป อย่าเป็น concept มากจนเกินไป ไม่งั้นมันฟังเหมือนดูเท่เหมือนดูดี แต่สุดท้ายมันไม่มีประโยชน์ ธุรกิจของใครติดปัญหาอยากได้ทางออก ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ